สำหรับพิธีกรและนักแสดงอารมณ์ดีอย่างเสนาหอย ที่ตอนนี้ภารกิจของเขาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้ว
เย้
หลังจากที่ออกกำลังกายแบบหักโหมหนักมากๆตามใบสั่งของสาวอุ้มลักขณา
ค่ะ ใช่ก่อนหน้านี้สาวอุ้มเขาเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเสนาหอยเนี่ยสามารถสร้างซิกแพค2ก้อนได้ <laughs> ภายในก่อนถึงวันเกิดของเธอนั่นก็คือวันที่5
ค่ะ
เมษายนนะคะจะชวนมางานวันเกิดซึ่งล่าสุดค่ะเราได้เห็นคุณเสนาหอยในงานวันเกิดของสาวอุ้มลักขณาด้วยค่ะ
ย่างก้าวเข้าสู่วัย 33 ปีบริบูรณ์อย่างแจ่มใสสนุกสุดเหวี่ยง อุ้ม ลักขณาจัดปาร์ตี้ฉลองเบิร์ธเดย์ท่ามกลางพ้องเพื่อนสนิทและบรรดาคนรักอุ้มที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่งเมื่อค่ำวานนี้ ซึ่งมีคนบันเทิงมาร่วมงานเพียบ ทั้งน้องสาวสุดที่รักนิวเคลียร์หรรษาพร้อมแฟนหนุ่มเพชรจ้า และเพื่อนร่วมวงการอย่างบี้สุกฤษฎิ์ แท่งศักดิ์สิทธิ์ ชมพู่ทันสิตา หรือชมพู่ก่อนบ่าย จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม รวมทั้งคุณพ่อลูกสามเจเจตริน และที่ขาดไม่ได้คือหนุ่มอารมณ์ดีเสนาหอย ที่ตกปากรับคำตามใบสั่งให้ลดน้ำหนัก และเร่งปั๊มกล้ามท้องให้ขึ้น2ก้อน ก่อนวันที่ 5 เมษายน แล้วสาวในดวงใจอย่างอุ้ม ลักขณาจะยอมออกเดทและชวนมาปาร์ตี้วันเกิดด้วย และในที่สุดพี่ชายที่แสนดีอย่างหนุ่มหอย ก็ได้มาร่วมแจม แถมยังโชว์ร้องเพลงเก่งแอบเหงาให้ฟังอีกต่างหาก ไม่รู้อยากจะฝากบอกความในใจอะไรไปถึงสาวอุ้มหรือเปล่า mission สำเร็จไปหนึ่งอย่างแล้ว เหลืออีกอย่างก็คือออกเดท แต่เมื่อไหร่อุ้มจะยอมใจอ่อนสักที อันนี้ก็ต้องตามลุ้นกันต่อไป
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รัก
มา